สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องราวแรกนะคะ เป็นเรื่องของกรุงเทพมหานครนะคะ ได้คว้าอันดับหนึ่งเมืองที่ดีที่สุดจากการจัดอันดับโดยนิตยสารท่องเที่ยว Destination นะคะ ขณะที่ภูเก็ตและเกาะสมุยค่ะ ได้รับความนิยมประเภทเกาะที่ดีที่สุด โดยอยู่ในลำดับที่ สาม และ สี่ รองจากเกาะบาหลีและเกาะมัลดีฟนั่นเองค่ะ นิตยสาร Destination ประกาศผลการจัดอันดับเมืองที่ดีที่สุดในหมวดหมู่เมืองปลายทางท่องเที่ยวในเอเชียแปซิฟิกโดยกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ครองอันดับที่หนึ่งตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ตามมาด้วยโตเกียว สิงคโปร์ กัวลาลัมเปอร์ ฮ่องกง โซล ซิดนีย์ เซี่ยงไฮ้ ไทเป และโฮจิมินห์ค่ะ โดยทางด้านของนายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยไว้ในตอนหนึ่งระหว่างในการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดนะคะว่าประเทศไทยนั้นยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก หลังนิตยสารท่องเที่ยวชื่อดัง Destination นะคะ ได้ประกาศให้กรุงเทพมหานครนั้นคว้าอันดับที่หนึ่งเมืองที่ดีที่สุดในประเภทเมืองที่เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวในเอเชียแปซิฟิกทั้งนี้นะคะ ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นอีกอุตสาหกรรมสำคัญของไทย โดยนอกจากมีการดำเนินมาตรการสำคัญ ทั้งมาตรการวีซ่าฟรี ให้กับนักท่องเที่ยวในหลายประเทศนะคะ แก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคการท่องเที่ยว รวมไปถึงการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้กำหนดให้การท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว อยู่ในวิสัยทัศน์ แปด ด้าน อาทิ ศูนย์กลางการบิน ศูนย์กลางอาหาร ศูนย์กลางด้านการแพทย์และสุขภาพที่จะผลักดันให้ไทยเป็นหนึ่งในภูมิภาค จึงเชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าในการบริหารของรัฐบาลจะทำให้ไทยติดอยู่ในความสนใจของนักท่องเที่ยวจนได้รับการจัดอันดับด้านอื่นๆเป็นอย่างดีและต่อเนื่องนั่นเองค่ะสำหรับการจัดอันดับครั้งนี้นะคะ เป็นผลมาจากการคัดเลือกของผู้อ่านของนิตยสาร Destination นะคะ ซึ่งได้ประกาศพร้อมกับการจัดอันดับหมวดหมู่ต่างๆ ทั้งจุดหมายปลายทางประเภทเมือง เกาะ โรงแรม และรีสอร์ท สายการบิน สนามบิน และการเดินเรือ ที่ได้รับความนิยมจากผู้อ่านเป็นประจำทุกปี ซึ่งประเภทเกาะที่ดีที่สุดเกาะของไทย ก็ได้รับความนิยมในอันดับสาม คือภูเก็ต ตามมาด้วยเกาะสมุย ในอันดับที่สี่ รองจากที่หนึ่งเกาะบาหลีและที่สองเกาะมาลดีฟนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะในประเภทสนามบิน สนามบินสุวรรณภูมิได้อันดับที่สอง สนามบินที่ดีที่สุด รองจากสนามบินชางงีของสิงคโปร์ที่ได้อันดับที่หนึ่ง ส่วนอันดับสามนะคะนั่นก็คือสนามบินนานาชาติฮ่องกงค่ะ ทางด้านการจัดอันดับประเภทสายการบินที่ดีที่สุด การบินไทยได้อันดับที่สาม รองจากสิงคโปร์แอร์ไลน์และเอมิเรตส์ในลำดับที่หนึ่งและสองตามลำดับ ส่วนประเภทสายการบิน low cost ที่ดีที่สุด สายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ ได้อันดับที่สอง รองจากแอร์เอเชียนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ ที่นิตยสารท่องเที่ยว Destination นะคะ ได้จัดอันดับให้กรุงเทพมหานครนั้นคว้าอันดับที่หนึ่ง ที่เป็นเมืองที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ นายไพโรจน์โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานกรรมการค่าจ้างนะคะ ได้กล่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคีประกอบด้วยฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐบาล มีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรม เพื่อใช้สำหรับนายจ้างและลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการประเภทกิจการโรงแรมระดับสี่ดาวขึ้นไป และมีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไป โดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ สี่ร้อย บาท นำร่องในเขตพื้นที่ สิบ จังหวัดได้แก่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เฉพาะเขตปทุมวันและเขตวัฒนา จังหวัดกระบี่ เฉพาะเขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง จังหวัดชลบุรี เฉพาะเขตเมืองพัทยา จังหวัดเชียงใหม่ เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน จังหวัดพังงา เฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคัก จังหวัดภูเก็ต จังหวัดระยอง เฉพาะเขตตำบลบ้านเพจังหวัดสงขลา เฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุยค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็จะนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป เพื่อให้มีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ โดยปลัดกระทรวงแรงงานนะคะ ได้กล่าวว่าถือเป็นการปรับอัตราค่าจ้างรายพื้นที่เป็นครั้งประวัติศาสตร์ โดยนำร่องในกลุ่มประเภทกิจการโรงแรมก่อน สำหรับกลุ่มธุรกิจต่อไปที่จะมีการพิจารณาขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ คือกลุ่มธุรกิจภาคการส่งออกและโลจิสติกส์นั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ เกี่ยวกับเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ห้าสิบสอง เขต เพื่อที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ โดยทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้เปิดเผยว่าจากการประชุมติดตามความคืบหน้าการจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด ร่วมกับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด หก พื้นที่ได้แก่กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต เชียงใหม่ ขอนแก่น สมุทรปราการ และชลบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดเป้าหมายที่กระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อร่วมเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ไทย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ขององค์การยูเนสโก ซึ่งได้มอบแนวทางในการจัดกิจกรรมให้จังหวัดที่คัดเลือกมานี้จะต้องค้นหาอัตลักษณ์ประเพณีสงกรานต์ประจำจังหวัดหรือประจำภูมิภาค หรือพื้นที่นั้นๆมาสร้างสรรค์และนำเสนอให้มีความยิ่งใหญ่เน้นการเผยแพร่คุณค่าสาระที่งดงามของสงกรานต์ไทยที่แสดงออกถึงความรักความกตัญญูรู้คุณ ความอ่อนโยนและความสนุกสนาน รื่นเริง รวมไปถึงการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามเอาไว้นะคะ ที่สำคัญให้เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับสงกรานต์ไทยไปสู่สายตาคนทั่วโลก และให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจในการเดินทางมาร่วมกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะคะ โดยในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมสนับสนุนการจัดกิจกรรมสงกรานต์ไทยทั้ง ห้าสิบ เขต และเพิ่มเติมขึ้นอีก สอง พื้นที่นะคะ นั่นก็ได้แก่สีลมและสยามสแควร์ค่ะ โดยจัดกิจกรรมหลักที่วัดสุทัศน์เทพวราราม นำเสนอกิจกรรมที่อนุรักษ์และสืบสานประเพณี นอกจากนี้นะคะ ยังได้ขอความร่วมมือให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรมเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ พร้อมกับรณรงค์คนไทยให้แต่งกายผ้าไทย สวมใส่เสื้อลายดอกนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของการแต่งกายในช่วงเทศกาลและเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งรณรงค์ให้คำนึงถึงความปลอดภัย ไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียให้กับภาพลักษณ์ของประเทศอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของกองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนะคะ ได้เชิญชวนให้ผู้ที่สนใจสมัครอบรมหลักสูตรผู้ควบคุมการท่องเที่ยวดำน้ำในบริเวณแนวปะการังในพื้นที่จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายอุกฤษ สตะภูมินทร์ ผู้อำนวยการกองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลได้เปิดเผยว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในเรื่องของมาตรการคุ้มครองทรัพยากรปะการังจากกิจกรรมท่องเที่ยวดำน้ำภายใต้ประกาศดังกล่าวกำหนดให้การประกอบกิจกรรมท่องเที่ยวดำน้ำในบริเวณแนวปะการังต้องจัดให้มีผู้ควบคุมและผู้ควบคุมที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้าไปในบริเวณแนวปะการังซึ่งได้แก่ผู้ประกอบการมัคคุเทศก์ Dive Master และครูสอนดำน้ำนะคะ จะต้องผ่านในการฝึกอบรมหลักสูตร ผู้ควบคุมการท่องเที่ยวดำน้ำในบริเวณแนวปะการังของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนั่นเองค่ะ โดยกองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้กำหนดในการจัดฝึกอบรมหลักสูตร ผู้ควบคุมการท่องเที่ยวดำน้ำในบริเวณแนวปะการัง ในพื้นที่จังหวัดตราดนะคะ ระหว่างวันที่ สาม และ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ โรงแรมเอวาดาโฮเทล ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราดค่ะทางกองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล จึงขอประชาสัมพันธ์การจัดฝึกอบรมดังกล่าว โดยผู้ที่ประสงค์จะเข้ารับการฝึกอบรม สามารถสมัครได้ตามที่อยู่ คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นางสาวระวิพร บุญมานำ นักวิชาการประมงปฏิบัติการหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ แปด เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจที่จะเป็นผู้ประกอบการหรือว่ามัคคุเทศก์หรือว่าไดมาสเตอร์รวมไปถึงครูสอนดำน้ำนะคะ ก็สามารถสมัครผ่านทาง คิว อาร์ Code หรือว่าทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้บอกไปเมื่อข้างต้นได้นะคะ เพื่อที่จะมาเป็นผู้ควบคุมการท่องเที่ยวดำน้ำในบริเวณแนวปะการังนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของ Who's Call นะคะ ได้เผยรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ พบมิจฉาชีพทำงานหนักก่อกวนคนไทยเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสอง ล้านครั้งนะคะ คนไทยรับข้อความหลอกลวงมากที่สุดในเอเชียถึง ห้าสิบแปด ล้านข้อความ ซึ่งก็แนบลิงก์ปลอม รวมไปถึงลิงก์ขอล็อกอินปลอมนะคะ การดาวน์โหลดมัลแวร์อันตรายนะคะ แล้วก็เพจปลอมหลอกลวงในการขายของนั่นเองค่ะ ซึ่งรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดย Who's Call นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาพฤติการมิจฉาชีพหลอกลวง ผ่านสายโทรเข้าข้อความและลิงก์จากข้อความ พบว่าคนไทยยังตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะได้รับข้อความหลอกลวงมากถึง ห้าสิบแปดจุดสาม ล้านข้อความ ด้วยกลไกต่างๆเกี่ยวกับเงินกู้และเว็บพนันมากที่สุดเตือนระวังมุกใหม่ๆนะคะ แอบอ้างผู้ให้บริการส่งสินค้า หน่วยงานรัฐเช่นการไฟฟ้าเพื่อหลอกเหยื่อ ข้อมูลจากการรายงานปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ พบว่ามีการหลอกลวงทั้งจากสายโทรเข้า และข้อความจาก เอส เอ็ม เอส รวม สามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านครั้ง ซึ่งปีก่อนหน้านั้นนะคะ ได้มีในส่วนนี้สี่ร้อยห้าจุดสาม ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็ลดลงต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐบาลภาคธุรกิจและประชาชนเพื่อสร้างความตระหนักถึงภัยในการหลอกลวงออนไลน์นั่นเองค่ะ คนไทยเสี่ยงถูกหลอกมากขึ้นกว่าเดิมขณะที่เทรนด์ในการหลอกลวงในเอเชียนะคะ ดูเหมือนจะคลี่คลายลงปี สองพันห้าร้อยสิบหก คนไทยกลับเสี่ยงโดนหลอกจากสายโทรเข้าและข้อความรวม เจ็ดสิบเก้า ล้านครั้งนะคะ เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากยอดรวม หกสิบหกจุดเจ็ด ล้านครั้ง ในปี สองพัน ห้าร้อยสิบหก จำนวนสายโทรเข้า ยี่สิบจุดแปด ล้านครั้ง เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเจ็ด ล้านครั้งในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ และข้อความหลอกลวงนั้นก็เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงถึง ห้าสิบแปดจุดสาม ล้านข้อความจาก สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านข้อความในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั่นเองค่ะ คนไทยนั้นได้รับ เอส เอ็ม เอส ในการหลอกลวงมากที่สุดในเอเชียนะคะ Who's Call นะคะ ได้เผยจำนวนข้อความหลอกลวงเฉลี่ยคนไทยหนึ่งคน ต้องรับ เอส เอ็ม เอส ที่น่าสงสัย ยี่สิบจุดสาม ข้อความ ซึ่งมากที่สุดในเอเชียโดยอันดับที่สอง นั่นก็คือฟิลิปปินส์ค่ะ จำนวน สิบเก้าจุดสาม ข้อความ และฮ่องกงจำนวน สิบหกจุดสอง ข้อความ แนวโน้มดังกล่าวนะคะ แสดงให้เห็นว่าปัญหานี้นะคะ กำลังจะเพิ่มขึ้นในภูมิภาค ทำให้เจ้าหน้าที่และผู้ที่เชี่ยวชาญ ด้านความปลอดภัยไซเบอร์พยายามเตือนให้ประชาชน เพิ่มความระมัดระวังเพื่อป้องกันในการหลอกลวงและความเสี่ยงที่อาจจะทำให้สูญเสียเงินได้นั่นเองค่ะ มิจฉาชีพนะคะยังคงพุ่งเป้าส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงคนไทย โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพนันออนไลน์และหลอกปล่อยเงินกู้ คีย์เวิร์ดที่สำคัญนะคะ อาทิ ยูสใหม่ แจกฟรี ฟรี ห้าร้อย ฝากครั้งแรกรับ และสร้างการหลอกลวงใหม่ๆ โดยแอบอ้างบริษัทขนส่งและหน่วยงานภาครัฐนะคะ อาทิ พัสดุของท่านเสียหาย เคลมค่าเสียหายติดต่อ จดตัวเลขมิเตอร์ผิด ประกันมิเตอร์เป็นต้นนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนางสาวทิตินันท์สุทธิธราพันธ์ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้กล่าวว่าจากการรายงานล่าสุดนะคะ พบว่าคนไทยมีความเสี่ยงสูงสุดในเอเชียที่จะถูกหลอกลวงผ่านทางข้อความและการโทรศัพท์ โดยมิจฉาชีพนั้นมีเทคนิคที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยนำข้อมูลส่วนบุคคลมาใช้ในการปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับเป้าหมาย ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยทางการเงินของคนไทย Who's Call นั้นได้ตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหานี้อย่างยิ่งนะคะ จึงขอแนะนำให้คนไทยนั้นใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ รวมไปถึงการรับรู้ข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและเป็นหัวใจสำคัญ โดยการใช้แอป Who's Call เป็นเครื่องมือป้องกันและช่วยให้เรานั้นรู้ทัน ก็จะช่วยคุ้มครองคุณจากการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆได้ รวมไปถึงคนที่คุณรักชุมชนและสังคมของเราอีกด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะคะ Who's Call ก็ได้เปิดให้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ฟรี เพื่อที่จะสแกนลิงก์ที่น่าสงสัยโดยผู้ใช้สามารถนำลิงก์ที่น่าสงสัยมาวางในแอปพลิเคชันเพื่อตรวจสอบความเสี่ยง หรือเปิดการตั้งค่าให้ตรวจสอบจาก เอส เอ็ม เอส ที่มีลิงก์แนบมาด้วยพบว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อความที่ได้รับมีลิงก์ที่น่าสงสัย ซึ่งแนบลิงก์หลอกให้ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ปลอม ยี่สิ บเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลอกให้ดาวน์โหลดแอปอันตราย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเข้าหน้าช้อปปิ้งออนไลน์ปลอม แปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะมีการให้ความรู้ถึงภัยมิจฉาชีพอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัจจุบันการหลอกลวงพัฒนารวดเร็วอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ เนื่องจากมิจฉาชีพนั้นใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่หลุดรั่วร่วมกับการปรับรูปแบบให้แนบเนียนมากยิ่งขึ้น ยากที่เหยื่อจะแยกแยะและเพิ่มโอกาสที่จะหลอกลวงสำเร็จนะคะ โดยทางด้านของนายแมนวูจูประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการนะคะ ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า Who's Call มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำระดับโลกนะคะ ในการป้องกันและปราบปรามการฉ้อโกง โดยให้ความสำคัญกับการคุ้มครองคนไทย นอกเหนือจากการให้ความรู้และสร้างความตระหนักแก่สาธารณชน เรายังคงพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างไม่หยุดยั้ง เช่น ระบบสแกนลิงก์และการกรองข้อความที่น่าสงสัย แสดงถึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ในการสร้างสรรค์ และขยายขีดความสามารถของเทคโนโลยี เพื่อให้การป้องกันการหลอกลวงมีประสิทธิภาพสูงสุด วิสัยทัศน์ของ Who Calls นะคะ นั่นก็คือการเสริมพลังให้กับชาวไทย ด้วยองค์ความรู้และเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพ เพื่อต้านภัยคุกคามจากการหลอกลวงดิจิทัลที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เราเชื่อว่าความร่วมมือของทุกภาคส่วนมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการบรรลุเป้าหมายดังกล่าว รวมไปถึงความร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ บริษัทผู้ให้บริการโทรคมนาคม สถาบันการเงินและหน่วยงานรัฐ จะช่วยเข้าถึงการแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกอันมีค่า และร่วมกันขับเคลื่อนการปกป้องของประชาชนจากมิจฉาชีพและสร้างสรรค์สังคมดิจิทัลที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับทุกคนในประเทศไทยอีกด้วยนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลัง รับฟังได้ทาง Rtarf Podcast ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จากการสถาปนากรมยุทธนาธิการเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบ มาสู่กระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี ที่ยังคงมุ่งมั่นในการเป็นองค์กรหลักที่ขับเคลื่อนนโยบายด้านความมั่นคง เพื่อสร้างหลักประกัน รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ และพร้อมก้าวเดินไปกับพี่น้องประชาชน ในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า วัฒนาสถาพรสืบไป ด้วยปณิธาน กลาโหมเทิดราชา รักราช ชาติมั่นคง